บทที่ 4922 เมื่อหม่าหลานซึ่งอยู่ในภาวะสิ้นหวังกำลังรับประทานอาหารเช้าในห้องรับประทานอาหารอย่างไม่ใส่ใจ ข่าวที่ว่าทหารหญิง3คนในห้องโถงว่านหลงกำลังจะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำได้แพร่กระจายไปทั่วสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์ ทุกคนรู้ดีว่าเหตุผลที่หม่าลานสามารถสร้างโชคลาภในภูเขาเบดฟอร์ดได้นั้นส่วนใหญ่เป็นเพราะเธอมีผู้หญิงชาวจีน3คนที่มีอำนาจมากพอที่จะถูกบิดเบือน ตอนนี้ผู้หญิง3คนนี้กำลังจะออกจากคุกทันที ซึ่งหมายความว่าหม่าลานจะลี้ภัยของเธอโดยสิ้นเชิง เป็นผลให้หลายคนที่ถูกปราบปรามหลู่หลานอับอายและทำความสะอาดโดยทหารหญิง3คนของวังว่านหลงก็เริ่มจุดไฟแห่งการแก้แค้นในใจของพวกเขา ทุกคนต่างตั้งตารอที่จะซ่อมแซมหม่าหลานหลังจากที่ทั้ง3คนจากไปเพื่อดูว่าเธอยังเป็นผีที่เรียกว่าภูเขาเบดฟอร์ดอยู่หรือไม่ ด้วยเหตุนี้ตลอดเวลาอาหารเช้าหม่าหลานจึงสามารถสัมผัสได้ถึงสายตาและภัยคุกคามจากทุกทิศทุกทาง หม่าหลานที่หงุดหงิดหลังอาหารเช้าไปที่สนามเด็กเล่นเพื่อหยิบโทรศัพท์สาธารณะโดยเร็วที่สุด รับโทรศัพท์แล้วโทรหาเย่เฉินทันที หลังจากได้รับโทรศัพท์จากหม่าหลาน เย่เฉินก็ไม่พบว่ามันแปลกเลยและถามด้วยรอยยิ้มว่าแม่ทำไมคุณถึงโทรหาฉันเร็วจังเมื่อวานฉันทำทุกอย่างที่แม่ขอให้ทำแล้ว คาดว่าตำรวจนิวยอร์กจะอยู่ที่นั่น หลังจากผ่านไป1สัปดาห์คุณจะได้รับอิสรภาพอีกครั้งและในช่วงเวลานี้คุณสามารถมีช่วงเวลาที่ดีกับเพื่อนใหม่ของคุณ และอีกอย่าง คุณยังสามารถสะสมเนื้อหาสำหรับหนังสือได้อีกด้วย คุณต้องการที่จะเขียนหม่าหลันระงับความกลัวในหัวใจและโพล่งออกมา ลูกเขยที่ดีว่า คุณควรปล่อยให้พวกเขาปล่อยแม่โดยเร็ว แม่ไม่อยากอยู่ที่นี่ เย่เฉินแสร้งทำเป็นแปลกใจและถามว่า แม่คะทำไมจู่ๆคุณแม่ถึงนึกถึงมันอีกละฉันแค่ทักทายพวกเขาฉันเกรงว่ามันจะไม่เปลี่ยนไปอีก เมื่อหม่าหลานได้ยินเช่นนี้นางยิ่งตกใจยิ่งร้องอ้อนวอนอย่างประหม่าว่า ลูกเขยที่แสนดีโปรดช่วยข้าหาทางพาแม่ออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทางที่ดีที่สุดคือพาแม่ออกไปของวันนี้ก่อนเที่ยง แม่ไม่อยากอยู่ที่นี่สักหน่อย เย่เฉินถามอย่างอธิบายไม่ถูกว่าแม่คะมีอะไรหรือเปล่าคะที่จริงแล้วฉันคิดว่าแรงจูงใจของคุณที่อยากเขียนหนังสือเมื่อวานนี้นั้นยอดเยี่ยมมาก เมื่อหนังสือของคุณเสร็จแล้วหนังสือจะตีพิมพ์ในประเทศจีน มันยังทำให้ภาษาจีนของเราเพื่อนร่วมชาติเห็นด้านที่ไม่รู้จักของสหรัฐอเมริกาและอาจได้รับรางวัลด้วยซ้ำเมื่อเห็นว่าเย่เฉินเชื่อคำพูดไร้สาระของเธอ หมาหลานก็รู้สึกรำคาญมากแต่เธอไม่กล้าที่จะให้เย่เฉินรู้ความจริง ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงกัดกระสุนแล้วพูดว่าแม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของแม่ด้วย ฉัน แบบนี้คนจะแต่งนิยายได้ยังไง ถ้าเขียนไม่ดีจะทำให้คนหัวเราะไม่ได้เหรอ ขณะที่เธอพูดเธอถามอย่างร้อนรนว่าลูกเขยที่ดีวันนี้พาแม่ออกไปได้ไหมแม่อยู่ไม่ได้แล้วจริงๆช่วยแม่ด้วย เย่เฉินแสร้งทำเป็นแปลกใจและถามว่าแม่เป็นอะไรกับลูก มาแลนต้องการทำตามคำพูดของเย่เชนและบอกเขาว่าเขาถูกรังแกจริงๆในคุกเขาเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้เย่เชนให้ความสนใจและพาเขาออกไปโดยเร็ว แต่คิดดูแล้วก็ยังอยากอาศัยต้นเบดฟอร์ดฮิลมาอวดคนอื่นๆต่อไป ถ้าฉันยอมรับว่าตัวเองถูกรังแกในคุกแล้วฉันจะบอกคนอื่นๆเกี่ยวกับเวลาของฉันในเบดฟอร์ดในอนาคตให้ชัดเจนได้อย่างไร ประสบการณ์ในตำนานของราชทัณฑ์ฮิล เมื่อคิดได้เช่นนี้นางก็อธิบายได้เพียงสั้นๆว่าแม่ก็คิดถึงแม่เป็นหลักเมื่อคืนฝันว่าเห็นชูรานเลยคิดว่ากินข้าวแล้วปล่อยให้ลมพัดมาเลยรีบมาโทรหาแม่ดีขึ้นแล้วออกไปแต่เช้าออกไปแต่เช้า แล้วเจอชูรานเร็วกว่านี้ เย่เฉินครุ่นคิดครู่หนึ่งและพูดด้วยความเขินอายว่าแม่ครับผมจะช่วยคุณในเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าออกมาพรุ่งนี้และวันรุ่งขึ้น มาหลานพูดอย่างประหม่าว่าลูกเขยที่ดีฉันจะไม่รีบพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ลองคิดดูว่าวันนี้ฉันจะออกไปได้อย่างไร บทที่ 4923 เย่เฉินพ่นลมหายใจและพูดว่า ฉันจะโทรหาเพื่อนเพื่อถามรอข้อความของฉันก่อน มาหลันรีบพูดว่า ลูกเขยที่ดี ถ้าอย่างนั้นฉันจะโทรหาคุณตอนเที่ยง คุณต้องช่วยแม่หาความสัมพันธ์ ตกลง เย่เฉินจงใจต้องการให้หม่าหลานประหม่าและเตือนว่า แม่ฉันยังพูดอยู่คุณเพิ่งบอกฉันเมื่อวานนี้ว่าคุณไม่ต้องการออกมาในขณะนี้ แต่ตอนนี้จู่ๆคุณบอกฉันว่าคุณต้องการทำวันนี้ฉันไม่สามารถรับประกันได้ 100% ว่าจะได้ผล มาหลานรู้สึกรำคาญมากในเวลานี้ แต่เธอก็รู้ด้วยว่าคำขอของเธอนั้นกะทันหันเกินไป และอาจเป็นเรื่องยากสำหรับเย่เฉินที่จะไล่เขาออกไปก่อนเที่ยง เพราะจากนี้ไปจนถึงมื้อเที่ยงจะมีเพียง4 ชั่วโมง เมื่อคิดถึงความเร่งด่วนหัวใจของหม่าหลานก็รู้สึกไม่สบายใจในทันที แต่ตอนนี้เธอทำได้เพียงบอกเย่เฉินว่า ลูกเขยที่ดีเจ้าต้องทำดีที่สุด มาหลันคิดในใจว่า ถ้าตอนกลางวันคุณทำไม่ได้ให้โทรหาเย่เฉินอีกครั้งในช่วงพักกลางวัน แล้วคุณจะไม่สนใจหน้าตัวเองเลย ร้องไห้อ้อนวอนให้เขาตามหาวิธีรับฉันเอาออกไป หลังจากวางสายหม่าหลานเดินผ่านสนามเด็กเล่นด้วยความตื่นตระหนก มองหาทหารหญิง3 คนของวังว่านหลง คราวนี้ไม่มีนักโทษคนอื่นที่เธอพบเรียกเธอว่าพี่สาวหลานด้วยความเคารพและทุกคนก็ยิ้มเหมือนรอยยิ้ม เฟยยิ้มให้เธอนั่นเป็นเพราะทหารหญิง3 คนของวังว่านลองยังไม่ได้รับการปล่อยตัวจากคุกดังนั้นทุกคนจึงไม่กล้ารบกวนมาแลนโดยตรง ในเวลานี้หม่าหลันมาที่ทหารหญิง3 คนของวังว่านหลงและกล่าวอย่างกังวลว่าเจ้ายังไม่จากไปสายตาของคนเหล่านี้ที่มองข้าไม่ค่อยถูกถ้าเจ้าจากไปข้าจะทำอย่างไร อัญประกาศคู่เฉินจือตงซึ่งนำโดยเขารีบแนะนำเธอว่าพี่สาวหลานถ้าอย่างนั้นคุณต้องหาทางออกไป มันยากสำหรับผู้คุมในเรือนจำที่จะรับประกันความปลอดภัยของคุณที่นี่ 100% ไม่ต้องพูดถึงโคลอี้และเจสสิก้าจ้องมองมาที่คุณ มาหลานพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าฉันโทรหาลูกเขยแล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาจะพาฉันออกไปโดยเร็วที่สุดได้ไหม ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอถามเชนซิตองว่า ซิตองคุณช่วยสอนเทคนิคการป้องกันตัวให้ฉันหน่อยได้ไหม ในกรณีนี้ถ้าใครรบกวนฉันอย่างน้อยฉันก็มีความสามารถในการป้องกันตัวเองได้ เฉินจือตงพูดอย่างเขินอาย พี่สาวหลานฉันสอนเธอได้แต่เช้านี้คุณเรียนรู้ไม่ได้ และแม้ว่าคุณจะเรียนรู้ได้คุณก็แก่มากแล้วในโคลอี้และเจสซี่เป็นเรื่องยากที่จะรับประโยชน์ของบัตร แล้วต้องทำยังไง หม่าหลานอยู่ในความตื่นตระหนก ทันใดนั้นเธอก็นึกถึงอะไรบางอย่าง และรีบพูดกับเฉินจือตงว่า จือถงทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้ พวกคุณกำลังจะกลับไปและเริ่มเก็บข้าวของส่วนตัวทีหลังดีกว่า ทำไมไม่ลองใช้โอกาสนี้หาเหตุผลและข้ออ้างเพื่อแก้ไขอย่างร้ายแรง หักขามันซะดีกว่าจะได้ทำอะไรฉันไม่ได้แน่ๆเชนซิตองตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง หากมาแลนร้องขอเมื่อวานนี้เขาจะทำมันทันทีโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากทั้งหมดนี่คือภารกิจที่มอบให้เขาโดยนายวัง อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆในตอนนี้วันโพจันทร์เคยบอกพวกเขามานานแล้วว่าภายใต้สถานการณ์ปกติ พวกเขาจะปกป้องหม่าหลานที่สถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์จนกระทั่งหม่าได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ และพวกเขาต้องเชื่อฟังหม่าหลาน แต่ถ้าพวกเขาได้รับการปล่อยตัวก่อนเวลา สัญญาณจะหมายถึงการยุติภารกิจฉุกเฉิน และเมื่อภารกิจสิ้นสุดลงอย่างเร่งด่วน พวกเขาจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ของหมาล่าอีกต่อไป ดังนั้นเฉินจือตงจึงพูดอย่างเขินอาย ขอโทษนะพี่หลานถึงแม้ว่าเราจะเข้ากันได้ดีในช่วงเวลานี้ แต่เราไม่ใช่บอดี้การ์ดของคุณไม่ต้องพูดถึงในที่สุดเราก็จะได้รับการปล่อยตัว ในกรณีนี้ให้พูดว่าไม่มีอะไรจะทำได้สร้างปัญหาต่อไป ดังนั้นจากนี้ไปเธอต้องอยู่คนเดียว